น่าสนใจในตัวผู้หญิงมี ห้า ลักษณะค่ะ วันนี้พี่พิชชี่นำความรู้ดีๆมาฝากนะคะ มีประโยชน์กับทุกคนตั้งใจฟังเองค่ะ ข้อแรกนะคะ อยู่ในตัวคุณเลยค่ะ เป็นคนที่มีความสุข ผู้ชายจะเป็นอะไรที่สัมผัสได้ไวมาก แม้คนทั่วไปก็สัมผัสได้นะพูดถึงแววตาสีหน้าคำพูดอะไรพวกเนี้ยมันมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณมีความสุขหรือเปล่านะ อันเนี้ยอันดับแรกเลยคุณอย่าไปโฟกัสรูปลักษณ์ภายนอกให้มันมากเกินไป เอาความสุขจากข้างในออกไปข้างนอก มันก็จะดูมีเสน่ห์น่าดึงดูดไปเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ความสม่ำเสมอและความซื่อสัตย์จงรักภักดีค่ะ มันเป็นเรื่อง common sense เลยนะ คือคนทั่วไปก็ต้องการสิ่งนี้แหละค่ะ consistent loyalty อะไรพวกเนี้ย คือเวลาที่ผู้หญิงรักก็จะรักมากคลั่งไคล้แสดงออกมากเกินไปบางทีด้อยค่าตัวเอง แต่พอไม่ได้รับการตอบสนอง คุณทำยังไงคะ คุณก็เหงางอน โกรธมีอารมณ์อะไรพวกนี้ค่ะ นั่นคือความไม่สม่ำเสมอ การที่คุณจะทำตัวสม่ำเสมอได้ คุณต้องทำตัวเป็นวางตัวเป็นกลางค่ะ รู้ step รู้สถานการณ์รู้กาลเทศะ ความซื่อสัตย์จงรักภักดีอ่ะมันคนเป็นคุณสมบัติที่ทุกคนต้องมีอยู่แล้วค่ะ มันจำเป็นต้องมีในความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันจะเป็นไปเอง ถ้าคุณอยู่ในสภาวะที่เป็นกลางไม่เป็นมีความเป็นอิสระค่ะ independent เนี่ย ก็คือความเป็นอิสระเนี่ยมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากภายในของคุณนั่นเองค่ะ คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง มีความรักตัวเอง ช่วยเหลือตัวเองได้ไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินอะไรพวกเนี้ย คือคุณได้เติมเต็มตัวคุณเองมาแล้วค่ะ ความเป็นอิสระมันจะเกิดขึ้น การที่เราขาดขาดเกินเกินแล้วเราไปคาดหวังจากผู้ชายนั่นคือความขาด แล้วเราก็ไม่มีอิสระ ไม่มีอิสระจากข้างในเลยนะคะ พอเราไปพึ่งพิงรู้สึกอยากพึ่งพิงเขา พอเราไม่ได้สมใจ เราก็เสียอกเสียใจตีโพยตีพายพวกนี้ค่ะ เราขาดความเป็นอิสระ เนื่องจากว่าการวางแผนในชีวิตของเพศชาย ที่อยากให้ผู้ชายดูแลเอาใจใส่อะไรพวกนี้ค่ะ ในความเป็นจริงแล้วก็ผัวหาบเมียคอนเนาะในในในทุกสภาวะในทุก relationship นั่นแหละ ต่อไปค่ะ มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ ความมั่นใจในตัวเองเกิดจากอะไรเนี่ยคุณจะรู้คุณค่าของตัวเอง คุณจะมีความมั่นใจขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องมีใครมาชมแล้วคุณถึงจะมั่นใจโอเคไหมการจะทำอะไรแต่ละอย่างอยากให้คนชม การอยากให้คนชมเนี่ยถึงกับพี่เนี่ยว่าสภาวะของเราเกิดจากอะไร คือเกิดจากความไม่มั่นใจในตัวเอง เหมือนเอ่อประสบการณ์ของเราบางสิ่งบางอย่างที่เราถูกสั่งสอนมาว่า เธอไม่เก่ง เธอไม่สวย เธอไม่อะไรเงี้ย มันทำให้เราไปยึดติดอยู่กับอดีตเราเองไม่ใช่ให้ใครมาจ้าเราให้สังคมต้องมาตัดสินเธอเก่งเธอไม่เก่งโอเคไหมข้อต่อไปค่ะ มีความขี้เล่นและอารมณ์ขันค่ะ สวยมักนกตลกมักได้พี่พูดอยู่เสมอนะคะ คุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมน้องๆที่ทำงานด้านบริการอ่ะ ผู้ชายถึงชอบไปหาเขา อันนี้พี่เห็นกับตานะคะ ก็คืออย่างฝอเนี่ย เวลาที่เขาไปคุยกับน้องๆที่บาร์เนี่ยมันต่อมาเขาก็ไปอีก ซึ่งเป็นทีมเดียวกันกับที่พี่รู้จัก พี่ก็ไปนั่งคุยกับเจ้าของบาร์เขารู้จักกัน ก็คือเห็นแต่คนนี้มาบ่อยๆน้องเขาก็บอกว่าเขาชอบมาคุยกับคนนี้เหมือนเขาแอบชอบกันอยู่นะอะไรประมาณนี้ค่ะเราก็สังเกตดูนะคือน้องเป็นคนพูดคุยดีบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นแล้วก็เป็นคนคุยตลกขี้เล่นหยอกล้อเออจะทำจะจะทำเล่นกีฬาแทงสนุกอะไรกันอย่างเงี้ยซึ่งเรามองดูแล้วเออพวกเราอ่ะเคยมีไหมว่ามีแต่แบบบางทีก็มั่นหน้าเกินไปบางทีก็ขี้งอนขี้หึงแล้วก็อยากให้แต่ผู้ชายมาเอาใจใส่อะไรประมาณนี้ค่ะเราอย่าเป็นคนที่เครียดเกินไปโดยเฉพาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์เล่นๆไปค่ะคุยเล่นคุยหยอกล้ออะไรกันไปมีอารมณ์ขันเย้าแหย่กันไปพวกนี้มันจะค่อยๆสร้าง connection สร้างความผูกพันขึ้นมา